สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้มาอยู่ป่ากระเทียม นุ่นเด้อป่ากระเทียมนะ ป่ากระเทียมน้อยๆมากับเพื่อนพากับเพื่อนรุ่นน้อง มากันสองคน เก็บใหญ่เลย เอาเก็บใหญ่เลย ก็เราจะเก็บไปกินกัน พอแค่ ดองนิดๆหน่อยๆไปไปเก็บกันเลย มาละเนี่ยเก็บ
เป๊ะเลยพี่
ไหนๆมาถึงแล้วก็เก็บ มา จัดการแล้ว มีเอา เอาต้นอ่อนๆอวบๆกันเนี่ย นี่ มียอดสูงๆขึ้นมาแล้วนะ แล้วก็มีเอ่อก้านดอก
ถ้าเผื่อเขาเขาไปดองเขาเอาดองเนี่ยเขาเขาเก็บไว้กินนานได้ไหมพี่
โอ้ยกินนานได้แล้ว คนไทยดองแล้วแช่แข็งเด้
อือฮึอือฮึ
พอได้กินอยู่เด้ พอได้งามๆอยู่เด้นี่ ป่าน้อยๆของเราเนี่ย มันมันมันถี่จนว่าเหยียบมันเป็นรอยเหยียบลงไปเลย เนาะ
ใช่ใช่
ไม่รู้ใครมันมาเก็บตอนนั้นน่ะโอ้ เก็บ เรามาดูเอาไว้แล้วเราก็ไม่เก็บ กลับมาอีกทีเลี่ยนเลย อุ้ยต้นอวบอวบตอนเนี้ยถึงเวลาตอนเนี้ยมันอวบถ้าเดือนเมษาเนี่ยอวบ ถ้าเดือนอื่น เดือนเดือนมีนาเนี่ยจะยังไม่อวบยังเล็กอยู่ไง อันนี้ก็ยัง ยังไม่แก่นางกินได้เนี่ย นี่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  ต้นกำลังอวบกำลังนางเลย
ถุง
ฮะ
ถุงไป แต่ถ้าเผื่อเป็นป่านี้มันมันถูกต้องแล้วเนอะพี่เนาะ
นี่นะ ต้นเบอเริ่มเลยแค่นี้ก็ได้กินแล้วไม่ต้องเอาไปเยอะแยะ
คนไทยนี่แหละ
แขกเอาไปขาย
นี่นี่แหละ
ทากน้อยติดไปก็มีนะ
อือฮึอือฮึ
เอาไปล้างดีๆเด้อ
จ้าจ้าจ้า
มันมีทาก
จ้าจ้าจ้า
ทากกำลังโตกำลังอ้วนน้อยๆอ่ะ
อือฮึอือฮึ
ตรงนี้สวยๆเธอมายืนเธอมานั่งยองๆตรงนี้แล้วก็เก็บอู้ยสวยเก็บเข้าไปไม่ต้องไปเหยียบมัน อุ้ยงาม เดี๋ยวว่าจะเอาไปดองสักหน่อยคือกันนะวะดองยุบยังไม่ต้องดองเยอะ ไอไอไอหนุ่ยวาสนาไม่ถึงนี่ไอหนุ่ยเนี่ย
เขาเขาอยู่ที่ไหนคะพี่
พี่ไม่ได้พามันมาเก็บ
เขาอยู่ที่ไหนอะพี่ อยู่อยู่ไกลใช่ป่ะ
อืม อยู่ฮัม แถวฮัมเขาไม่รู้จักป่า
มันต้องมันเออใช่ใช่พี่
เขาไม่รู้จักป่าเขาก็เลยหาไม่เป็น
มันมันมันต้องรู้จักป่าพี่
อืม
ขนาดหนูอยู่ที่นี่หนูเพิ่งรู้รู้ไม่กี่ปีเองนะพี่นะ
ก็เธอถ้าพี่ไม่บอกหนูก็ไม่รู้ตรงนี้น่ะ
อ๋อ
เธอขี่จักรยานป่ามาทุกผ่านมาไม่รู้กี่ปีแล้ว เพื่อนฝรั่งบอกพี่ ถ้าเขาไม่บอกพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ตรงนี้น่ะ
แต่โอ้ยดินมันน่าเกลียดจังเลยพี่ ที่ดินที่ดอก โอ้ แฟนหนูเห็นคงจะตกใจเนอะพี่เนาะ
ว่า เธอไปเอามาทำไมเยอะแยะ นี่นี่นี่ ได้แล้วจ้ากระเทียมป่าเอาแค่นี้แหละเอาสองกำ อยู่ในกระเป๋าหน่อยนึงแล้วก็แค่นี้แหละ เอาไปกินเนาะเราไม่ได้ไปกินแบบว่า กินจนท้องแตก <laughs> เอากินแค่นิดเดียว แบ่งๆกันไปมีเต็มป่าเลย